ความหมาย เก้าไม้มงคลลงเสาเอก ให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ก่อนที่จะมีการสร้างบ้านนั้นนะคะ จะมีพิธีกรรมสำคัญตามความเชื่อโบราณนะคะ นั่นก็คือการลงเสาเอก หรือเสาหลักของบ้าน ตามฤกษ์ดี เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และขอขมาต่อเจ้าที่ รวมทั้งนะคะ มีความเชื่อว่าจะช่วยให้การก่อสร้างบ้านนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น โดยจะมีการทำพิธีและใช้ของไหว้ต่างๆ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือ ไม้มงคลลงเสาเอก 9 อย่างค่ะ หนึ่งในสิ่งของที่ใช้ในพิธียกเสาเอก ลักษณะเป็นแท่งไม้สี่เหลี่ยม ปลายแหลม ทำมาจากต้นไม้มงคล 9 ชนิด ใช้ในการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ตามงานมงคลต่างๆ ทั้งการสร้างบ้าน ลงเสาเอก การสร้างศาลพระภูมิ สร้างโบสถ์ เป็นต้นค่ะ โดยไม้นั้นนะคะจะลงอักขระ ซึ่งถือเป็นหัวใจพระอิติปิโส พร้อมปิดทอง และนำไปปักไว้ณบริเวณทำพิธี จากซ้ายไปขวา เพื่อเสริมสิริมงคล ซึ่งสามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปค่ะ ราคานั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไม้ มีทั้งแบบขายแยกและก็ขายรวมเป็นชุดกับของใช้ในพิธียกเสาเอกทั้งหมดค่ะ ไม้มงคลที่ใช้นะคะก็มีดังนี้ค่ะ 1. ไม้ขนุน ไม้ขนุนนั้นนะคะก็จะหมายถึงหนุนให้ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้น ทำอะไรจะมีผู้ให้การเกื้อหนุน เสริมส่งให้เจริญก้าวหน้า 2. ไม้ราชพฤกษ์ ไม้ราชพฤกษ์นั้นนะคะก็จะหมายถึงความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนา ความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า 3. ไม้ทองหลาง ไม้ทองหลางนะคะหมายถึงการมีเงินมีทอง เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย 4. ไม้ชัยพฤกษ์ ไม้ชัยพฤกษ์นั้นนะคะก็หมายถึงการมีโชคชัย ชัยชนะ สื่อถึงชัยชนะและความสำเร็จ 5. ไม้ทรงบาดาล ไม้ทรงบาดาลนะคะก็หมายถึงความมั่นคง หรือทำให้บ้านมั่นคงแข็งแรง สื่อถึงการป้องกันอันตราย ปกป้องคุ้มครอง 6. ไม้ไผ่สีสุข ไม้ไผ่สีสุขหมายถึง มีความสุขสงบ ร่มเย็น 7. ไม้พยุง ไม้พยุง หมายถึง การพยุงฐานะให้ดีขึ้น ความแข็งแกร่ง มั่นคง 8. ไม้สัก ไม้สักหมายถึง ความมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี 9. ไม้กันเกลา ไม้กันเกลาหมายถึง ความแข็งแรง ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะว่าตำเสา ซึ่งอาจหมายถึงทำให้เสาเรือนมั่นคงเป็นต้นค่ะ การนำไม้เหล่านี้นะคะมาใช้ในการลงเสาเอก ถือเป็นการเสริมสิริมงคลให้บ้าน มีความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง และปลอดภัยตลอดไปค่ะ